Blah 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 blue blue blue.
มาฮิวกูแค่ เออ เออตัวเฮียได้ดิเลย โอ้ชื่อ ไม่ถือกูเป็นเว็บแคมเลยอืมเอาละครับทุกคน
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับผมช่องช่องเฮียอะไรก็ช่องโคลดมั้ง
แจ็ค
โอเค
ตัวนี้ต้องเงียบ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  ไม่แต่เราพูดได้นะพี่อุ๋ย
ฮัลโหล โอ้
วิธีฆ่ามันคือเราต้องจับขามันแล้วก็เอาหัว
โอ้
โอเค
ตัวอะไรวะ
ไหวดูหลังไหวเราเพลง
ไทย
ไอ้ฟัง
หลังหลังหันหลังหันหลังหันหลัง
โมเกน
มาอยู่หลังเรานี่แหละ
โอเค อุ้ยโทษ
เหี้ย
โอ้ ตาย เออเออไอ้เด็กเหี้ยนี่มันควายอะไรควายอะไร
โอ้ยมาแล้ว
ชิบหาย ควายโง่ ไอเด็กเหี้ยนี่ไอเหี้ย I have C P U กู
ไอ เอฟ ซี ยู ไอ เอฟ ซี ยู ไอ เอฟ ซี ยู ไอ เอฟ ซี
แย่ว่ะเฮีย
ควาย
What?
ยอยอยอไม่ได้ดีกว่า
พูดอะไรนะ
Oh, I won't let you go.
Shut the fuck up.
กุย
ทดลองหาพ่อมึงไงไอ้เหี้ย โหเราพบกับบารินกู แม่งเป็นจุนเลยเมื่อกี้
You stupid.
โอ้ย
Oh shit.
มันเข้าไปห้องไหน
สวย
โอ้ยเฮียห้องนี้เลยไอ้สัตว์
แม่งมาแล้วไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ my god is it behind me?
เอ้า
ถ้าเอาประตูไปขายได้มันจะเท่มากเลย
เสียงใครเดิน ไม่ดีหรอกนะ เหตุการณ์ใหญ่ใจต้องนิ่ง
โอ้ย
มีการหาไปเช็คหลังแล้วนะ
เป็นไงนะ เข้าใจพี่หรือยัง
มา
พี่เช็คหลังอะ
กูสาอัพสเต็งหนึ่ง
A few moments later.
น่าสงสาร
นี่หนาพ่อของเลย อืม ดึงมาสิวะ เออ เยี่ยมสเต็งหนึ่งที่กูถามมา แต่งอะไร แต่งอะไร ไปทำอะไร
เข้าใจ เข้าใจพี่หรือยัง
เยี่ยมเคยดูพิงแพนเตอร์ป่าวะ
เตเนเตเน
แต่แรมแต่แรมแต่แรม แต่แรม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  ยัดเข้าไป ทำไมฟิตงี้วะ
โย่
ถูกไหม
A few inches later.
What is he doing? He's beginning to believe.
ตูม
ปลอดภัยไว้ก่อน ถึงกูรู้ว่ามึงจะอ้วนจะเดินเปิดเปิดประตูประตูแม่งก็เรียบร้อยแล้ว แต่ปลอดภัยไว้ก่อนไหม No what the No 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 นี่แหละนั่นแหละนั่นแหละเราจะยกขึ้นเออมา อย่าอย่า ได้มึงท้าทายกู ไป
เอ ซี บี for real
มันขยับปะวะ ขยับแหละ
ศัตรูที่ที่แข็งแกร่งที่สุดบันไดนี่เอง
ใช่มันขยับ
ไอ้เหี้ยแมน versus เปียโนไอ้เหี้ย
<laughs> Oh no Oh no Oh no
ไอ้เหี้ยซีรีส์เบกิวอันใหม่เหี้ยแมน versus เปียโนไอ้สัส
<laughs>
แล้วมึงจะเอาเข้าไปยังไง
มึงอย่าระเบิดนะไอ้เหี้ยกูอดตั้งนาน
เฮ้ย
ไม่ยอมแพ้วะนี่แหละความเป็นมนุษยชาติที่ถูกต้องไง
แถวบ้านกูเรียกเล่นดนไอ้เหี้ย
จะตั้งมึงยังไงดีวะ
แถวบ้านกูเรียกเล่นดนไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
What the
โอ้ยเหี้ยมาเล่นเปียโนไอ้เหี้ย
โอ้ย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 เชี่ยแม่งดาวเปียโนนะ What the fuck
นี่เกมแม่ ง
Man, kids these days bro what the fuck โอ้โห
เออนี่แหละ
เกมเกมมัน
นี่แหละคือหนทางเดียวของกู
เกมมันออกแบบมาดีแล้ว
Two hours later.
อืม
ทำไมพวกพี่ถึงทำกับผมแบบนี้ ว่ามันเหงาขนาดไหน แล้วก็มึงด้วย เสียเวลาชีวิตชิบหาย
One eternity later.
ไอ้เหี้ยฟลุกฟลุกศูนย์เปียโนสอง
ร้อยคน
เฮ้ย
ไอ้สัส
ไอเด็กเหี้ย
อีกแล้วอีกแล้ว
เฮ้ยมึงก็อย่าเล่นของกูดิไอ้ควาย
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย I have dog
โอ้
I have dog
ไปไม่เหี้ยเสียเวลาเล่น
I have I have cloud.
ไอ้ควายเอ้ยกูทำตั้งนานไอ้เหี้ย
ขวา
นี่ไง อยู่นี่เนี่ย
ไอ้ควาย อืม
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้แม่เย้
อืม ว่าไงไอ้หนุ่มเรามาล่าไอ้ตัวที่กันไปดีกว่า มานี่ไอ้ที่ เฮ้ย ระวังเฮ้ย เฮ้ยฟุกหยุด หายไปเจ็ดพันเลยอะ ต้องหันตูดอ่าอย่างนี้แหละ โอเคไหมถ้าสมมติมันมาถาม ว่าไอ้ตัวนี้หายไปไหนมึงบอกว่ากบฝันมันพังโอเคไหม โอ้ แม่มึง
มันไปตา
เข้าทางซ้ายแล้ว
Oh shit I see เอ้ bitch
ไอ้ fuck you
หลบง่ายหลบง่าย
ปืน
หลบหลบหลบง่ายเดี๋ยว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 
อ่าฮะ Come on bro
มามาปะ
There we go
เดี๋ยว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 
โอเคโอเค oh shit
จำไม่ได้
We tired of playing with your ass.
อ่าเรากูจะเชีย
Today your ass is gonna die.
ปืนใช้ไม่ได้หรอ
ต้อง stun ต้อง stun ต้อง stun stun
Say goodnight, motherfucker.
พ่อมึงตายควายมึงดอกดี
น่าจะยกได้หมดทุกอย่าง
เฟชาไอ้สัตว์ fuck you
เออว่ะเนี่ย stun ไม่ยกได้หมดเลยวะ
เออ เออ
ไม่ต้องมี strength เลย
เออ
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 เออ come on one more
เออ
เฮ้ย เฮียเสร็จยากไงวะ
oh what the fuck
เออ
ลง one one
เออ
เออ
fuck bitch
yes king
เอา
เฮียเสร็จยากจังวะไอ้เหี้ยทำไมมันเสร็จยากจังวะแม่งค้างกันหลายรอบจัดเลยอะ
Let's go
แดะ
อ๋อเฮ้ยเอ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 ้ยกูโดนลวนลามกูโดนเยาวชนลวนลาม
เฮ้ยถ้าผมโยนพิวเข้าไปตอนนี้
what the fuck
โอ้โหหนึ่งแสนหนึ่งแสน
Holy fuck I'm
ตาตา
เฮ้ย
โอ้โอ้
ตาตา
เฮ้ยเอา
อ้าว
ไม่
try
เลย
อย่างนี้นะอย่างนี้นะถ้าถ้าเจอตากดกดคิวหดตัวเล็กเลยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวผมยกให้มันเร็วกว่า
ตาตาตา
เว้ยไก่เจ็บ
แต่แต่แต่
ตัวนรกตัวนรก
โอ้มันมันมามัน
เอ้ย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 
run run oh shit
อืม ว่ะ
ไม่มีใครตายใช่ไหม
ยัง
พี่กำลังจะตาย
พอกู
Oh, I'm puking it, baby.
ถ้าตายใช่ไหม
รอรับไหลมาลังไปมาทึบเบสมาทึบลู
<laughs>
สัตว์เลย
It's fucking funny.
ฟุกมา
ใช่
โอ้มันเต็มเลย
เอ้ย
เลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์ฟุกเลเซอร์
เห็นแล้ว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 
ร้อน
เชิด เอาเอาเอา
ไม่ทุกคนคนหนึ่งรอที่รถ
แล้วทำไมกูแล้วทำไมกูไอ้นู้นนะ
โอเค
กูสไลด์ลง